ไงหลุมน้อยเดียวเฮ้ยเอาแล้ว กัดแล้ว กัดแล้ว
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad.
ไหนวะเนี่ย อ๋อ
After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees.
เนี่ยเป็นจิ๋วนะ เฮ้ยไอโด
My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, big lips, bruised knees. I'm addicted to her, nearly touching me.
กัดแล้ว
'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face.
ตัวนึงเจอละ ลอยเหยื่ออยู่นะ
Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away.
กัด
'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane.
โอ้ตัวนั้นก็ ใหญ่ ใช้ดีอ่ะ ใช้ได้เลย
Jealous of the
อุ้ยกัด
that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play.
ยังไม่เข้า
I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
กัด กัดแล้วนะ เนี่ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าคณะนักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะโดยวันนี้เราก็จะมาตีปลาช่อนข้างทางนั่นแหละหมายข้างทางรถไฟนะคิดถึงที่ผมชอบตก Texas-rig วันนี้ก็จะกลับมาตก Texasrig นะ เพราะว่าบางท่านก็ เรียกร้องนะห่างหายห่างเหินกันไปนานกับหมายข้างทางนะเซตอุปกรณ์นี้นะเป็นคันสไลด์ของ Purelure เวท 2-8 นะแนะนำนะวันนี้จะมาพูดถึงเนี่ย เจ้ารอกตีเหยื่อเบานะมันโคตรเบาลองจับมาแล้วแบบว่า แจ๋วเลยเป็นรอกนี้นะ Histar Aurora BFS นะ ก็ใส่สาย PE 0.6 นี่100 เมตรนี่เกินไม่พอนะต้องตัดทิ้งนะก็น่าจะใส่ 0.4 ได้ประมาณ100 เมตรนะ ไอสายช่องหน้าก็12 ปอนด์ตะกั่วเป็น 1.75 กรัมนะ ตะขอเป็นเบอร์ 2 นะ2ธรรมดา เหยื่อก็เนี่ยหนอนยางตัวเล็กๆที่ผมเคยใช้ถ่ายคลิปก่อนหน้าเป็น 5.5 เซนนะ บอกเลยว่าซื้อมา2 เดือนแล้วเพิ่งได้จับเพราะว่าเจอช่วงฤดูปลาช่อนนาเลยก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนไปตามสถานการณ์นะเนี่ยพอน้ำเริ่มแห้งเราก็กลับมาปลาช่อนข้างทางเหมือนเดิมเนี่ยรอกตัวนี้ แบงค์เทามีทอนนะพอถือว่าเป็นงานแจ๋วเลย เดี๋ยวก็มาตามหาแต้มต่อไปกันนะช่วงต้นคลิปเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดกล้องนะก็เพิ่งจูนรอกใหม่ก็พอหมานอยู่นะ ไปอ่ะแล้วอย่าลืมนะ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับผู้ที่เขารับชมใหม่นะไปลุยตามหาแต้มต่อไปกันดีกว่าแล้วก็มาพูดถึง เจ้ารายละเอียดตัวรอกนี้นะแต่ไม่ได้แกะให้ดูนะไปลุย ก็มาอยู่ที่สี่แยกเดิมนะ เมื่อกี้ก็ยืนตียืนแก้ฟู่ไปสักพักใหญ่ๆเลย ประมาณ 10-20 นาที นะ เมื่อกี้ อุ๊ย วัดหลุดไปตวงแล้วนะ โอ้ คายเฉยว่ะ วัดหลุดไปตัว ไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่าที่ตามมากัด ยังไม่ชินไง รอกมันเบรกมันกำลังเบรกแค่ไม่กี่กิโล ถึงไม่ถึงโลนะ เบรกนี้ปรับแน่นสุดแล้วยังดึงออกสบายๆ ต้องจูนกันหน่อย โอ้โห มันไม่อยู่ว่ะ น่าโดนมากเลยนะดอก ไงงานเล็กๆงานเล็กๆ ฟัดเลยนะโอ้โหหนึ่งแต้ม โอ้โหไซส์เล็กไซส์เล็ก <laughs> ปลาเกลือแบบขนาดแท้เลยนะดูดิ โอ้โหกัดอยู่หลายที <laughs> แต่นี้นะผลงานรอก อะไรอ่ะ Histar Aurora BFS มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยโอ้โหงานเดียวเบาเนี่ยโคตรดีตีมือเดียว เนี่ยตะกั่ว 1.75 กรัมเองนะ เหยื่อก็แค่5 เซนอะเหยื่อทั้งตัวทั้งนิ้วก้อยดูดิ เบ็ดเบอร์2นะโอ้โห ไซส์ดีอยู่นะ หลุมน้อยเดียวเอาแล้ว กระเด็น
หลุดไปแล้วนะ
<laughs> งานเล็กๆริมทางนะเนี่ยข้างสี่แยกเลย <laughs> แอบจูนสักพักหนึ่งแล้วนะกว่าจะเปิดกล้องถ่ายอ่ะ กว่าจะตีรอกเข้ามือนะมัน เล็กจริง กัดแล้ว กัดแล้ว โอ้ตัวนี้ อารมณ์เหมือนมันตกแอ่งนะจำคลิปนั้นได้ไหมที่ผมมาถ่ายตีกบยางอะ ไอ้คลิป เจิมคันเบ็ดกับเจิมรอกไดว่า PR 100อ่ะนั่นแหละ ที่เดียวกันเลยนะ ก็นี่แหละ แต่ตัวนั้นเหมือนจะใหญ่กว่าตัวนี้เยอะเลยนะ นี่มันน่าจะโดนไปเยอะแหละ ไม่ชินไม่ชิน ก็ไซส์ปลาเกลือ ตามออเดอร์เลยนะ ประมาณนี้ <laughs> ตัว2ขีด3ขีด ไป เก็บปลากันเนี่ยดูดิตีมือเดียวแบบไป10 กว่าเมตรเลยอะ นี่คือยังไม่ได้เค้นนะคือ ต้องเอานิ้วลาสายไว้อะ ไม่งั้นนะฟู่ เพราะเหยื่อพุ่งจริง เนี่ย ตรงกับงานแม่น้ำแบบสุดๆเลยนะ กำลังเบรกที่ให้มาของรอกตัวนี้ไม่เยอะนะ1 โลหรือ2 โลนี่แหละเนี่ยอันนี้ผมปิดแบบปิดสุด จนดันไปออกไม่ออกแล้วนะ มัน <laughs> เบรกได้แค่นี้ก็ยังดึงออกอยู่สบายๆเหมาะกับงาน stream งานแม่น้ำนะ เหยื่อ spoon เหยื่อหัวจิก1 กรัม2 กรัมนี่ตีออกแบบ10-20 เมตรอ่ะอันนี้พูดตรงๆแบบ ไม่ได้อวยเลยนะ จับครั้งแรกก็ยังตกใจอยู่เลยอ่ะ เนี่ย ก็สวยนะเอาเรื่องนะ แต่วัสดุเนี่ยอาจจะไม่ได้คนทนเหมือนแบบรอกค่ายอื่นค่ายดังๆนะ ก็อย่างว่าเป็นรอกจากจีนนะ ก็ต้องเข้าใจหน่อย แต่ถ้าเอามาใช้แบบงานเนี่ย แก้ขัด ระยะปีถึง2 ปีผมว่ามันก็โอเคนะลื่นๆเลยพุ่งๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปขยับไปจุดกันดีกว่า ก็กึ่งรีวิวกึ่งแนะนำเนาะ เนี่ยสตาร์แดก มีเสียงนะดังพอสมควรนะเนี่ยดูฟัง นี่ปรับสุดเลยนะสุดได้แค่นี้แหละ แล้วก็เบรกเนี่ยแอดแอดแอดเลยนะ ที่ดูถ้าเป็นงานแม่น้ำงาน stream จะลั่นแค่ไหนนะพุ่งปื๊ดปื๊ดเลยนะ แต่เนี่ยมันก็ปรับสุดได้แค่นี้แหละ ประมาณนี้ พอ spool นี่ก็มีเสียงมั้งถ้าจะไม่ผิด แต่ขออนุญาตไม่ปรับนะ ตีเรื่อยๆไปเลย อุ๊ยโอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่วะเนี่ย โอ้โห ไปแล้ว โอ้โหวืดวืดวืด เอ๊ะขึ้นจิบอยู่ตรงนู้นนะ เรียบร้อยพรุ่งนี้แล้ว นี่ขนาดเขาย่องเบาที่สุดเลยนะ ลงรถเปิดกล้องอุ๊ย โอ้โหลูด ยังไม่ชินยังไม่ชิน ไม่อยู่ได้ไงวะ อะไรวะ <laughs> ตัวเล็ก ดูขนาดตะขอด้วย เดี๋ยวก็กัดอีกแหละ ตัวเล็กมันไม่ระแวง ไก่ <laughs> เชื่อยังว่าตัวเล็ก โอ้โห ต้องปล่อยแล้วเลยตัวเนี้ยทำอะไรกินอ่ะ <laughs> ไปปล่อยทันทีทันใดเลยนะ ไป ไหนวะเนี่ย อ๋อ ตัวมันเล็กอ่ะ ดูดิ เอาชิบหายแล้วทีนี้ เฮ้ยได้อยู่ ถ้าใช้ปลาเกลือ เก็บไว้จังหน่อยเนาะ ไม่เสียหายเนาะ <laughs> แต้มที่ เท่าไหร่อ่ะ4ไม่รวมตัวเล็กอ่ะ เดี๋ยวตามหาแต้มต่อไปกันนะ เหยื่อเล็กๆงานเล็กๆแต่ลอกสวยๆ กัดแล้ว อ่ะ หลุด <laughs> ตัวเล็กตัวเล็กปล่อยไปตัวก็พอๆกับที่ได้แล้วกัดเบาๆคลื่นไม่ใหญ่เท่าไหร่ เนี่ยขึ้นจิบนะเฮ้ยไอโด โดป๊อกมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย ลายเลยอะลายพุ้ยเลย เดี๋ยวแกะกันนะ ย้อน ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ขึ้นมาเริ่มตัวแต่ปิ้วเดียว ไอตัวใหญ่ๆไม่เอานะพรุ่งนี้เดี๋ยวปล่อยกัน โอ้โหนึกว่าจะตัวใหญ่แต่ดันนะซะ แต่น้ำตื้นก็อย่างนั้นแหละ เฮ้ยปลาไหล ไหลตัวเริ่มเลย อ้าวเฮีย สายกำลัง
อ้าวเหี้ย สายกำลัง
ฟู่เลยเอ้า สายกำลังฟู่อยู่มันมากัดอ่ะ <laughs> ไซส์ดีเลยนะ ไซส์ปลาเกลือเลยอ่ะ ไม่จะตกใจอะไรก่อนปลาไหลกับปลากัด หรือว่างูตอนแรก เดี๋ยวลองเท็กซัสริกตกปลาไหลดู อุ้ย กัดไปเริ่มเลยตัวเนี้ย เนี่ยกัดตัวที่กัดไม่โดนทีแรกเนี่ยตัวเนี้ย กัด ไปแล้ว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  อะไรวะ มันไม่ข้ามไม่โดนเบ็ดแต่แรกแล้วนะ ปลาไหลน่าจะไปนู่นแล้วแหละ ยังไม่ชินยังไม่ชิน ไกลแล้ว
ไกลแล้ว
นี่มันตัวเล็กกว่าตัวที่ได้เมื่อกี้กะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ช่อนว่ะ ไอโดป๊อกเฉยเลย แสดงว่ามันหลุดมากับน้ำท่วมนะเนี่ยดูดิ เนี่ยหมายข้างทางนะน้ำอย่างเงี้ยตื้นๆเงี้ยมีไอโดเฉย แปลกใจมาก ไปตามหาแต้มต่อไปกันนะ งงเลย <laughs> ไอโดไอโด แจ๋ว ไอโดป๊อกเดียว ใช่เลยเนี่ย ซุ่มอยู่เนี่ย กัด โอ้โหกัดไม่โดน มองไม่เห็นนะแดดแยงตา นี่มันต้องงี้ ใช้ดีเลยเนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดาตอนนี้ประมาณ3 ขีด 4 ขีดไอตัวที่พุ่งเข้าไปหลบตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะ ก็ประมาณเนี้ยนะอาจจะใหญ่กว่าอีกหน่อย ไปเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะ ประมาณนี้เลยไซส์ดีประมาณนี้3 ขีดได้ รอก นี่ ตีเบานะ very good เดี๋ยวโอ้ จะได้ไอตัวตรงเนี้ยแม่งพุ่งหลบไปก่อนนะ แจ๋วตามหาแต้มต่อไปกันนะลุย อ้าวไม่ใช่ช่อนเลยอ๋อมีช่อน แต่พุ่งหนีไปแล้ว เนี่ยอยู่ในตัวหนึ่งเนี่ยมองไม่เห็นนะ แสง น่าจะมีหลายตัวอยู่ พุ่งเมื่อกี้เห็น2ตัว ไม่มีรอยเท้าคนลงมาด้วยเหรอ อุ๊ย อ๋อนี่ไงตัวเจอละ รอยเหยื่ออยู่น่ะ กัด อีกหนึ่งแต้มนะเล็กๆโอ้ก็ไม่เล็กนะ ประมาณ2 ขีด แจ๋วตามหาแต้มต่อไปกันนะ Let's go เป็นไงเจิมลอกก็หมานนะเนี่ย ซื้อมา2 เดือนเพิ่งได้แจว ก็ได้เลยแจ๋ว ตัวเล็กโอ้โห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 มันดันมาดิ เนี่ย ก็เลยปล่อยมันไป ตามมาแบบโหดมากเลยนะ หายหมดเลย <laughs> แต่ฝั่งเนี้ย เล็กแท้แน่นอน พุ่งแบบว่า ตามกระจุยกระจายเลยนะ ปั๊บ ปั๊บ <laughs> คือมันตามมาดิ มันมีอีกตัวนะรออยู่นั่นน่ะ ดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ๋อตัวนี้ไม่เอาเห็นเพื่อนโดนแล้วมันไม่เอาเลย เดี๋ยวหาตัวใหญ่ก่อน โอ้ตัวนี้ใหญ่ แต่มันตีไม่ได้นะตัวเนี้ย โอ้ตัวนั้นก็ใหญ่ ใช้ดีอ่ะใช้ได้เลย อุ้ยกัด เห็นไหมบอกแล้วว่าใช้ได้เลย ดูดิ เนี่ย เห็นคลื่นขยับก็จัดเลยนะ ผ่านหน้าหน่อยไม่ได้เลย ประมาณ2 ขีด 3 ขีดเนี่ยไซส์ปลาเกลือของแท้เลยเนี่ยตามที่ลูกค้าชอบเลยนะ เต็มแก้มเลยนะ ไป ตามหาแต้มต่อไปก่อนนะ ลุย เดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว go แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ นับเอากันเอาเอง <laughs> น้ำแค่นี้นะ เราเห็นตัวมันมันก็คงพุ่งไปก่อนแล้ว นี่ไง ใหญ่ด้วยนะเนี่ย โอ้โห หลายตัวด้วย ก่อนเดี๋ยวก่อนเป็นเยอะก่อน หลายตัว อ้าวไม่มีเอ้ยมีอยู่ ยังมีช่อง ไม่หลุดไม่หลุด <laughs> มาครับอีกหนึ่งแต้มนะ ตื้ออยู่นานแต่ไม่น่าใช่ตัวนี้ไอตัวที่เมื่อกี้น่าจะใหญ่กว่านี้หน่อย แจ๋วตามหาแต้มต่อไปกันมานี่แล้วมั้ง กันไหนวะ นี่ไง ใหญ่ใช่ใหญ่3 ขีด 4 ขีดนี้นะ โอ้ยหลุด พุ่งมาแล้วนะส่งมาแล้วไม่ทันใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กูอยู่เอ้าหลุด ติดนะน่ะ หลุดตรงกลางเนี่ย แหมเสียดาย ตัวไม่ใหญ่แต่มันก็โอเคอะ กัดแล้วนะ อะไรวะตัวเล็ก ไม่อยู่ สองรอบแล้ว คนละตัวกันตัว กลับไปละ มาอยู่นี่ละ อยู่นี่แล้วนะ รอรถดีๆนะ อยู่ตรงนี้แล้วนะ โอ้ยหลุด อะไรวะ เสียดายนะ ไม่อยู่วะ ไม่รู้ตัว หรือตัวไม่ใหญ่ก็น่าจะโดนนะ ไม่ใช่จังหวะวัดไปแล้วไงเมื่อกี้ หลอกลั่นฟัดฟัดฟัดเลย แต่คิดว่าตัวเล็กนะ ไม่น่าใหญ่ ตีเข้ามือก็ตีสนุกนะปรับดีๆไม่ให้มันสู้ ค่อยๆลง ฮะ กัดเนี่ยกัด โอ้ยเนาะ ตัวเล็กหรือมันยังไงวะทำไมไม่อยู่วะหรือคายก่อน แต่ตัวเล็กเลย มีช่อนอยู่ตัวนะตัวเนี้ยอยู่ริมตลิ่งฝั่งนู้นนะแต่ไม่รู้มันจะตีท่าไหนดีนะ วนก็ติด มันก็สนใจเหยื่อนะ แต่มันตีไม่ได้ดิประเด็นอะ ต้องค่อยๆย่อง อย่าทำให้มันตกใจประเด็นอะ กัด โอ้ยหลุดโอ้โหสองตัว เพิ่งเห็นว่ามีสองตัวนะ เสียดายว่ะใหญ่ด้วย เสียดาย อ๋อนี่ไงขึ้นจิ๋มนี่ตัว น่าสนใจเหยื่อเลยว่ะตัวเนี้ย กัด แล้วนะ เนี่ย ห้ามมันหลุดห้ามมันหลุดตึงไว้ก่อน โอ้กว่าจะโดน เนี่ยเมื่อกี้ก็มีไซนี่อีกตัวหนึ่งนะ ที่ว่า วัดไม่อยู่มันอยู่กัดข้างหน้านะ ตัวประมาณเนี้ย 2-3 ขีด แต่ไอตัวตรงนู้นอะปากท่อตัวนั้นใหญ่ 5-6 ขีดแน่ครับไซส์คนละไซส์เลยนะเห็นตัวเลยแจ๋วตามแผนต้นต่อไปนะแบตจะหมดแล้วจริงๆ อ่ะครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมทั้งหมดนี้ก็9แต้มนะมาจากผลงานเนี่ย รอกตีเหยื่อเบานะ Histar Aurora BFS นะ ก็ไม่รวมตัวที่หลุดหรือตัวที่ปล่อยไปนะโอ้ก็เยอะมากมหาศาลเลยวันนี้แปลกใจที่สุดวันนี้คือเจอชะโดนะหมายประจำนี่ไม่รู้มันมาจากไหนเหมือนกันนะข้างทางน้ำอย่างนั้นก็ยังมีชะโดแสดงว่าน้ำมันก็คงพออยู่ได้เลยมั้งชะโดหลายตัวนะไม่ใช่แค่ตัวเดียวก็หลุดไปบ้างตามมากัดไม่โดนกัดแล้วคายก็เยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็ถือว่าหมานเลยแหละเนี่ยรอกตีเบา ซื้อมาตั้ง2 เดือนแล้วเพิ่งได้เอาออกมาใช้นะโอ้โห ถือว่าเด็ดดวงจริงๆก็ดูจากการส่งเหยื่อนะการเค้นผมไม่ต้องเค้นแรงนะสะบัดเบาๆนี่พุ่งๆเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการประกอบการตัดสินใจนะนี่ ก็ถ้าอยากรู้ระบบภายในก็ไปดูช่องอื่นแล้วนะผมรื้อไม่ค่อยเป็นหรอกกลัวประกอบกลับไม่เหมือนเดิมนะถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TUL Fishing ด้วยนะฮะถ้าสมมุติว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยเป็นกำลังใจให้กัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปคลิปหน้าอาจจะเป็นกบยางหรือยังไงก็ไม่รู้นะหรืออาจจะเป็นหนอนยาวนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะลุย